สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ ณัฐมีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันนะ ใครที่กำลังมองหารถอีโก้คาร์ราคาเบาๆประหยัดน้ำมันไว้ใช้งานนะคะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะกับรถ Toyota Yaris 1.2e ปี 2016 นะคะ คันนี้เนี่ยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นป้ายนี้เลย 5กไก่นอนเนน 4797 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะจะเป็นแบบโครเมียม โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะเขาเปลี่ยนไฟหน้ามาใหม่นะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นลูกแก้วกลมๆนะคะ ลูกค้า ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นล้อกระทะนะคะ เป็นล้อกระทะมาจากโรงงานนะ ยางนะคะ เป็นยางรถปี 2019 นะคะ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะคะ ช่วงล่างของรถสภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ อาจจะมีรอยถลอกบ้างนะคะ ลูกค้าเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ แต่ว่ารอบคันไม่มีร่องรอยของการชนหนักเลยนะคะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้ว ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ กระจกเดิมจากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะสำหรับภายในนะคะ ลูกค้าภายในของรถคันนี้นะคะ เขาตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีดำระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำอีกหนึ่งที่นะคะ ด้านข้างคนขับเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ เดี๋ยวณัฐสตาร์ทรถให้ดูนะคะว่าเลขไมล์เขาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ มาคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 182,703 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะคะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์นะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ มือเครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้นะคะ แอร์ได้เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำนะ ฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์ใดๆนะคะ ฝ้าสวยๆเลยนะคะคันนี้ ในส่วนของเบาะรถนะคะ เป็นเบาะผ้า ข้อดีของเบาะผ้าเลยนะคะ ระบายอากาศได้ดีนะคะ ลูกค้าข้อเสียก็คืออาจจะดูแลทำความสะอาดยากนิดนึงนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำตัดด้วยด้ายสีส้มนะคะเบาะสวยๆไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ ลูกค้าหัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะคันนี้นะคะเป็นรถ 5 ประตูนะคะรถอีโก้คาร์5ประตูใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆนั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งนะไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้หนึ่งใบนะคะ เป็นรถอีโก้คาร์5ประตูพับเบาะได้นะคะ ลูกค้ากดปุ่มด้านข้างนี้นะคะ กดลงแล้วก็ดันเบาะพับได้เลยนะคะ เพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระเก็บสัมภาระได้ด้วยนะคะ พับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาให้สวยงามนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง 2 จุดเลยนะคะ โลโก้ด้านหลังจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาแล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้เห็นเด่นชัดนะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างๆกันเลยนะคะ มีถาดท้ายแถมมาให้นะคะ มีฉากกั้นระหว่างห้องเก็บสัมภาระกับห้องโดยสารให้ด้วยนะคะ ลูกค้าพับเบาะได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระได้นะคะ ในส่วนของบอดี้ด้านล่างนะคะ ล้ออะไหล่อุปกรณ์ครบนะคะ บอดี้ด้านล่างไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ใครที่สนใจนะคะห้ามพลาดโทรมาหานัดได้นะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะคะ โทรเข้ามาหรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทพนักงานโรงงาน ค้าขายเกษตรกรไรเดอร์นะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ รับเหมาก่อสร้างก็ออกได้นะคะ แม่บ้านรปภ.ออกได้หมดเลยนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เอกสารครบรู้ผลภายใน 3 วันนะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด4สูบ 1,200 ซีซีนะคะ เป็นรถอีโก้คาร์หนึ่งคันที่น่าสนใจเลยนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆสวยๆนะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้นะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ คันหน้าเดิมๆไม่มีคดไม่มีงอนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์มก.มีติดอยู่ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะโลโก้โตโยต้ายังอยู่ฉงอนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดกับรถ Toyota Yaris 1.2e ปี 2016 นะคะ คันนี้นะคะ สนใจติดต่อมาได้เลยเบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เข้ามาดูรถจริงกันได้เลยนะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ